สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะแก้วจะมาลองคุชชั่นที่แก้วเพิ่งจะไปทำการสอยมา ไม่แน่ใจว่านานออกมานานหรือยังนะคะ นั่นก็คือนี่เลยจ้า แน่นอนว่าที่ดิฉันซื้อมาก็เพราะว่าความน่ารักไปงานมาพอดีนะคะ แล้วก็แวะ Eveandboy ก็เลยแบบได้มานะคะ เพราะว่าเห็นว่ามันน่ารักดี แล้วก็ลดราคาด้วยนะคะ จาก 600อ่ะเหลือ 420 บาทนะคะ ลดไป 180 ฉันก็เลยอ่ะไหนมันลองกันหน่อยสิว่า 420 ของ Peripera เนี่ยเป็นยังไง ก็เคยรีวิวตัวคุชชั่นของ Peripera มาแล้วนะคะ ที่ซื้อตอนนั้นคือซื้อมาจากเกาหลีมั้ง แล้วก็คือราคามันก็ไม่ได้แพงมากถ้าที่เกาหลีใช่ไหม แล้วก็มีความแบบน่ารักอะตอนนั้นรู้สึกว่าจะซื้อเพราะว่าตลับสีม่วงนะคะ ก็คือแพ็กเกจของเขาด้านในนะคะ เขาก็จะมีเม็ดๆให้เขย่าได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ซื้อเป็นสีเบอร์ 3 มาเพราะว่าคุชชั่นเกาหลีส่วนใหญ่มันจะขาวแก้วก็เลยซื้อเป็นสีที่เข้มสุดความเข้มที่ได้ดูมาจากอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่งนะ เขาบอกว่าเนื้อบางเบาแล้วก็ปกปิดพวกรอยดำรอยแดงอีกแหละ ซึ่งดิฉันก็มีน้อยวันนี้ก็มีสิวให้เห็นนะคะ แล้วก็ช่วยคุมมันนะคะ นานถึง 6 ชั่วโมง เดี๋ยวเราก็จะทดสอบให้ดูด้วยนะในก็จะมีพับนะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็เนื้อพับนิ่มอยู่นะ กระจกแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดเข้ามานี่เลย ก็จะมีนี้แล้วเราก็เอาออกชึบ นี่คือสีนะคะ เป็นเบอร์ 03 เนาะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะคะ มีความเข้มอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ เรามารีบลงที่หน้ากันดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก นี่ ขาวกว่าผิวอยู่แต่ว่า ได้อยู่นะ ใช้วิธีการกดเอานะ กดตรงร่องจมูก คือเนื้อเนียนดีนะ แกรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ได้ฉ่ำมากเท่าไหร่ ลงให้ดูครึ่งหน้า ถึงความเนียนความปกปิด โอเค แก้วคิดว่าระดับความขาวเนี่ย สีผิวแก้วเนี่ยเข้มไปสำหรับเบอร์ 3 ที่เข้มสุดของเขานะคะ ส่วนตัวแก้วคิดว่า NC ประมาณ 30 เนี่ย น่าจะได้ แต่ว่าเนี่ย 35 ใช่ไหม มันก็ลอยไปนิดนึงอะเห็นปะมันจะต่างปกติเวลาถ้ามันสีพอดีมันจะไม่ต่างกันมาก แต่ฝั่งเนี้ยคือต่างมากเอามาเรื่องความปกปิดนะคะ รอยสิวก็ยังเห็นอยู่นะตรงเนี้ย แต่ว่าชอบเนื้อคุชชั่นที่มันแบบ ไม่เน้นย้ำพวกรูขุมขนแล้วก็หน้าก็เนียนดีนะคะ คือหน้าเนียนดีเลยอะแต่ว่า ขาวนะ เดี๋ยวเราจะลองแบบ ทั้งสองฝั่งแล้วก็ทาคอ ด้วยแล้วกันนะ เราจะ <laughs> ใช้ชีวิตแบบหน้าขาวๆแบบนี้ให้ทุกคน ได้รู้ในเรื่องของความคุมมันแล้วก็เป็นคราบระหว่างวันหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก กันจริงจังเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปจังหวัดเลยซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ออกเลยนะคะคงจะแบบเป็นวันเดินทางเฉยๆ นี่คือการลงคุชชั่นแบบง่ายๆนะคะคือลงแบบไวมากนะแก้วรู้สึกว่ามันเนียนดีนะคะแล้วก็สีอาจจะแบบขาวขาวกว่าผิวหน้าแก้ว เยอะอยู่อะหลายเฉดอยู่นะ แต่แก้วก็ยอมทา เพื่อทดสอบที่เหลือไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะน่าดูสุขภาพดีมากอะเห็นปะแต่ก็ขาวนี่ทาคอแล้วนะต้องทาตรงนี้ด้วยนะ ใส่เสื้อเปิด ดูผิวกันใกล้ๆนะคะคือเขาทำแบบงานผิวออกมาได้ดีนะแก้วรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ ไม่ได้ฉ่ำมากอันนี้คือแสงไฟที่ส่องไงมันก็เลยแบบมีเงาเงาเลื่อมๆแต่ของจริงอะคือมันแบบดูแมทดูแบบดูแห้งเข้าไปกับผิว นะไม่ได้แบบว่าสะท้อนเงาเงาฉ่ำๆออกมาเดี๋ยวแก้วขออนุญาตไปแต่งหน้าแล้วค่อยกลับมาเจอกันก็ระหว่างวันวันนี้ก็เดี๋ยวจะทดสอบในเรื่องของความแบบ drop ระหว่างวันด้วยหรือเปล่านะคะว่าแบบเฮ้ยหน้ากับคอเนี่ยมันจะคนละสีกันอย่างนี้ทั้งวันหรือเปล่านะนี่เราก็ไปแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะก็มีการแบบว่า shading กรอบหน้าเยอะกว่าปกตินิดนึงนะเพราะว่าแก้วรู้สึกว่าแก้วต้องใช้ชีวิตหน้าทั้งวันนะคะก็เลยทำให้มันแบบดูเข้มขึ้นตรงขอบๆนะเนี่ยคือจะบอกว่าความรู้สึกหลังที่แบบว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วแค่คิดว่า cushion นั้นเนื้อดีแต่สีไม่เข้ากับผิวก็ไม่ดีเนาะแต่ว่าใครที่ขาวกว่าแก้วเนี่ยแก้วว่าแบบมันเนื้อดีจริงๆนะแล้วก็เหมือนแบบ มันแบบให้ผิวดูแบบสุขภาพดีอะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันแล้วนะคะแล้วก็เราจะมาสรุปกันอีกทีตอนดึกเลยนะคะก็คงเกิน6ชั่วโมงตามคำเคลมที่เขาบอกว่าจะคุมมันบอกกันเล็กน้อยว่าอาจจะไม่ได้มีการถ่ายแบบระหว่างทางให้ดูว่าแบบเป็นยังไงนะคะต้องแนะนำไปช่อง KaewVlog ได้นะคะเพราะว่าอันนั้นจะเหมาะกับการกินการเที่ยวของอีฉันก็ ไปกันได้นะคะส่วนอันนี้ก็สวยงามล้วนๆนะคะสวยหรือเปล่าสวยหรือยัง
มาอัปเดตหน้ากันนะคะ คือวันนี้แก้วยังไม่ได้เติมแป้งเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่ทำก็คือมีการแบบลงรถไปถ่ายรูปไปลพบุรีนะคะ แล้วตอนนี้ก็นั่งรถอยู่บนรถเนี่ยแหละ แต่หน้ามีความมันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะซูมให้ดู คือจะบอกว่าตอนนี้ผ่านไปน่าจะประมาณ 10:30 11:30 เที่ยงครึ่ง บ่ายโมงครึ่ง บ่ายสองครึ่ง บ่ายสามครึ่ง บ่ายสี่ครึ่ง ตอนนี้คือผ่านมาประมาณ6ชั่วโมงตามคำเคลมของเขาแล้วนะคะ ว่าเขาแบบอยู่ได้6ชั่วโมง คือจะให้ดูว่าแบบผิวอะโอเคนะ ในกล้องแบบแก้วสวยเกินไปปะแต่ของจริงอะคือมันจะมันๆอะนี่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 นะ เห็นปะมันแล้วแก้วก็จะพยายามไม่ซับจนถึงที่พักเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยสรุปกันอีกทีนึงแต่เรื่องความมันก็คือคุมมันได้ประมาณแบบ 3-4 ชั่วโมงอย่างเงี้ยหน้าไม่มันมาก ในตอนที่เราออกไปเดินข้างนอกแบบเดินแบบอากาศข้างนอกที่ไม่ใช่ห้องแอร์นะคะมันก็จะมีเยิ้มๆนิดหน่อยคือเสียงสั่นออกมา ก็คือตอนที่เราออกไปเดินข้างนอกที่ไม่ใช่ห้องแอร์มันก็จะมีความแบบความมันเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะแต่ว่าแก้วชอบที่ผิวมันสวยแต่ว่ามันก็มันเร็ว
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ต้องเงียบๆกันหน่อยเพราะว่าเราอะอยู่ที่จังหวัดเลยแล้วนะคะซึ่งตอนนี้คือหน้าเนี่ยไม่ได้ซับเลยทั้งวันจริงๆ ด้วยคุชชั่นอันนี้เราจะมาให้ดู ว่าหน้าเป็นยังไงนะคะแบตจะหมดด้วยอัปเดตให้ดูใช่ไหมคือตอนนี้หลุดเกือบหมดแล้วนะคะ ก็ยังมีแบบหลงเหลืออยู่ช่วงตรงนี้นะคะตรงจมูกเนี่ยก็คือแบบจางหายไปแล้วคือหน้าก็แบบมีความเงาอ่ะเพราะเราไม่ได้ซับหน้าเลยทั้งวันนะคะ แต่ไม่เป็นคราบแล้วก็ ไม่ตกร่องรูขุมขนเยอะนะคะจะเห็นว่าเป็นแค่แบบน้ำมันขึ้นมาแค่นั้นเองเราก็ใช้เวลาเดินทางแวะพักนู่นนี่แล้วก็ไปถ่ายรูปออกเจอแบบแดดบ้างอะไรบ้างนะคะสรุปโดยรวมก็คิดว่าดีในเรื่องของการแบบหน้าไม่เป็นคราบและระหว่างวันเนี่ยสีดู drop แล้วก็เข้ากับแบบผิดแผงคอฉันได้ดีก็คือแบบไม่ได้ต่างกันเท่ากับตอนแรกที่ทาที่มันแบบขาวมากอะไรเงี้ย แก้วให้ว่าโอเคนะอาจจะได้มีการใช้ต่อเดี๋ยวอาจจะผสมสีอื่นให้มันดูเข้มขึ้นนิดนึงเพราะอันนี้มันจะขาวกว่าผิวแก้วพอสมควรอยู่นะคะแต่สรุปโดยรวมคือชอบนะวันนี้นะคะต้องขอตัวลากันไปเท่านี้เราเปลี่ยนกล้องนะคะกล้องเมื่อกี้แบตหมดไปแล้ว ซึ่งถ้าอยากให้ทำคลิปอะไร review อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะวันนี้แบบ ลากันไปเท่านี้ด้วยหน้าที่แบบยังโอเคอยู่นะ ไปแล้วบ๊ายบาย